สวัสดีครับกลับมาพบกัน อี พี นี้นะครับครูก็เชื่อว่าคนที่ได้ฝึกฝนน่ะเพิ่งเริ่มต้นเนาะใครดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนี่ยมาถึง อี พี เนี้ยก็เชื่อว่าเริ่มกล้าที่จะทำข้อสอบแล้วจริงไหมครับแต่อาจจะยังไปไม่สุดได้ไม่เต็มแต่ก็รู้แล้วว่าควรทำอย่างไรก็ฝึกต่อไปนะครับยังพูดเหมือนเดิมว่าควรทำก่อนดูเพราะว่าถ้าเราดูแล้วแล้วกลับไปทำมันก็เป็นความจำมากกว่าความเข้าใจนะอ่ะบทความนี้นะครับก็ยังเป็นเลเวลเบื้องต้นนะครับต้องฝึกก็อยากให้ทำนะถึงจะทำไม่ได้นะครับก็ทำเท่าที่ทำได้และดูว่าสุดท้ายจะได้กี่คะแนนลองไม่มั่วนะครับอะไรไม่ได้ก็ว่างไว้แล้วลองคำนวณนะครับถ้าคิดฐานห้าคะแนนแบบตามที่ครูคิดก็จะรู้นะครับตอบถูกได้ห้าตอบผิดลบสามไปเรื่อยๆตามนั้นต้องลองฝึกนะครับต้องกล้าทำนะครับแค่ไหนแค่นั้นทำเสร็จแล้วค่อยเปิดคลิปดูนะครับ คราวนี้คนที่จะดูต่อก็คือคนที่ทำบทความคลายเครียดด้วยการสร้างความสุขเสร็จแล้วใช่ไหมครับไปดูเลยอ้าวทวนให้ก็คืออ่านตรงนี้อ่านไม่อ่านไม่อ่านนะครับเราข้ามไปอ่านที่ ตารางเลยนะครับก็คือ ดูนะครับนำตัวเลขเหล่านี้ไปใส่ตัวหนาในบทความนะครับแล้วก็นั่งอ่านคำเหล่านี้ให้พอเห็น ภาพพอจำได้ว่ามันได้เป็นตัวเลขแล้วก็เปิดดูถ้าใช่ก็เอาตัวเลขไปใส่ในตัวบางนะครับอ่าพอเสร็จแล้วก็เริ่มเลยนะครับจะเห็นว่าสามบทความตั้งแต่บทความที่หนึ่งเนอะพระราชดำรัสนะครับแล้วก็บทความอ่า เรื่องไอ เมษายนน่ะนะครับที่เป็นเรื่องเท่าฐานเนี่ยแล้วก็เรื่องคลายเครียดเนี่ยนะครับมันจะมีเลขโดดๆอย่างเงี้ยอยู่เลยป่ะเห็นป่ะเป็นสไตล์เดียวกันยังไงครูถึงได้มาจัดไว้ประเภทเดียวกันนะครับก็คือมีเลขลอยมาเลขหนึ่งแล้วก็ครูบอกแล้วว่ากติกาของเราคือต้องเอาเลขที่ต่างกันอย่างน้อยสองเลขนะครับแล้วระหว่างนั้นมีแต่พออ่านไปนี้มีไม่มีไม่มีนะครับไม่มีอ่านไม่อ่านก็ไม่อ่านเห็นป่ะเจอมาสามเรื่องแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องต่อไปอาจจะมีนะเดี๋ยวค่อยบอกไปเรื่อยนะครับคือเราจะต้องดูให้จบก่อนไปสอบนะครับแต่ตอนนี้คือเลเวลไปต้องเก่งให้ได้สักวันนะครับคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับอ่ะมาดูอันนี้ครับแล้วจะนึกถึงแบบฝึกหัดเราเรื่องหนึ่งใครที่ดูตั้งแต่คลิปแรกมานะครับ พระพรหมคุณาภรณ์กล่าวไว้ว่าเอ๊ะเอ๊ะคำว่าอะไรความสุขความสุขเมื่อกี้เจอมาความสุขคือเลขสิบสี่นะครับอ่าคือสิบสี่เขียนก่อน ของมนุษย์ส่วนใหญ่เกิดจากความพึงพอใจที่ได้ที่ได้ในสิ่งที่อยากได้อยากได้อะไรแล้วได้ตามต้องการเป็นไงครับ ก็มีความ สุขก็คือสิบ สี่อ่าเป็นไงเลขชนเลขเลขหน้าก็ตัดไปเลขเดียวกันชนกันนะครับจึงเป็นความสุขคุณคุณยัง จำเรื่องเธอมันน่ารักน่ารักน่ารักได้ไหมแล้วก็ชนชนเนี่ยเห็นป่ะมาเจอในนี้นะครับอ้าว ต่อไปครับต้องแสวงหาให้ได้มาเรียนหน้าคิดทำอย่างไรจะสร้างความสุขคือสิบ สี่ก็กาทิ้งไว้เรื่อยๆเลยนะครับ ให้มีขึ้นในตัวต้องแสวงหาเหตุปัจจัยภายนอกท่านจึงแบ่งความสุขเป็น สิบสี่ อ่านี่ก็กาไป แบ่งความสุขออกเป็นห้าขั้นตอนตามที่มาของความสุขคือสิบสี่อ่ะแต่คราวนี้ดูจะตัดไม่ตัดยังไงเดี๋ยวดูก่อนนะครับแบบนี้ก็เป็นแพทเทิร์นหนึ่งในข้อสอบ GAT เชื่อมโยงนะครับเขาบอกอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูนะความสุขสิบสี่แบ่งเป็นห้าขั้นแต่ว่าในตารางที่ให้มามีความสุขขั้นที่หนึ่ง สองและสามใช่ไหมครับหนึ่ง สองและสามแสดงว่าเอาแค่สามขั้นอ่ะโอเคนะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดตรงนี้นะแต่ดูก่อน ถ้าข้อสอบมันสอนอย่างนี้ครับเช่นบอกว่าแบ่งความสุขอ่ะเดี๋ยวครูย่อว่าแบ่งสุขโน้ออกเป็นห้าขั้น แล้วก็อธิบายว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าและขั้นที่หนึ่ง สอง สามมันเป็นตัวเลขใช่ไหมแสดงว่าเนี่ย เลขเหล่านี้ครับมันเป็นส่วนย่อยของความสุขห้าขั้น แสดงว่าหน้านี้แต่ย่อหน้านี้ได้ใจความไหมครับได้นะครับก็คือสิบแบบนี้เจอเยอะนะก็คือดังนี้แล้วก็อธิบายไปนะครับและตัวเนี้ยก้อนเนี้ยก็คือส่วนย่อยของเลขด้านบนซึ่งตอนนี้คือเลขสิบสี่นะครับก็เขียนเลยว่า สิบสี่ ความสุขอะไรบอกเส้นนี้ครับท่านจึงแบ่งออกเป็นนะครับแบ่งเป็นนะครับอ่าก็เขียนไป แบ่งเป็นแบ่งออกเป็นก็ได้นะครับอ่าไปดูครับเรียกอะไรบ้างครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ สิบห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดแล้วเขียนว่าขั้น หนึ่ง ขั้นสอง ขั้นสามเห็นไหมครับตรงนี้ต้องมาด้วยนะครับบางคนตรงนี้หายไป นะครับเพราะฉะนั้นจำแพทเทิร์นนี้นะว่าเป็นแบ่งเป็นเลขนี้ ดังต่อไปนี้แล้วก็เอามาใส่มันจะเป็นส่วนประกอบของกันและกันนะครับอ้าวอ่านต่อเลยครับความสุขขั้นที่หนึ่งเห็นไหมยังไม่ทันทำตัวไอ้นี่มาให้เราเลยตัวหนาเลยนะครับแต่ว่าเอามาใช้แล้วก็คือหนึ่งห้าครับเห็นป่ะ เป็นความสุขขั้นที่เกิดจากหนึ่ง สองอ่านี่จะเป็นอีกรูปแบบนะครับคือต้องอ่านแบบไปเรื่อยๆแล้วเก็บไปเรื่อยๆครับอ้าว พอเจอเช่นใช่ไหมแสดงว่าจบความแล้วมันจะยกตัวอย่างนะครับระหว่าง หนึ่งห้ากับหนึ่งสองเจอคำไหนบอกเส้นครับเป็นความสุขขั้นที่เกิดจากคำว่าเกิดจากอ่าก็ดึงครับพอเจอปุ๊บก็ดึงครับเอา หนึ่งห้าขั้น หนึ่งเกิดจาก หนึ่งสองอะไรครับ ตาหูแล้วกันนะครับตาหูจมูกแล้วก็ว่าไปอ่ะตาหูจมูกหรือจะแค่ตาหูหรือตาเดียวก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับอ่านต่อ เช่นลิ้นได้ลิ้มรสอาหารที่ถูกปากหูได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะได้ยินเสียงสรรเสริญเยินยอตามอาตาเห็นสิ่งที่สวยงามเห็นคนมาพินอบพิเทาเอาอกเอาใจเป็นต้นพอเป็นต้นมันก็จบใช่ไหมครับ สิบห้าอ่าก็คืออะไรนั่นเองความสุขที่หนึ่งคือสิบห้าจึงจึงขึ้นกับปัจจัยภายนอกต้องแสวงหาด้วยวิธีการต่างๆบางครั้งถึงกับต้องแย่งชิงเบียดเบียนกันเพื่อให้ได้สิ่งที่ตนปรารถนามาเสพดังนั้นความสุขขั้นที่หนึ่งอ่าเมื่อกี้มันหลอกให้เราอ่านมานะครับ แสดงว่าตรงนี้กลายเป็นเลขแล้วแล้วสิบห้าอันนี้ก็ช่างมันกาทิ้งไปได้เลยเห็นไหมครับ จึงมีลักษณะหนึ่งแปดรวมทั้งมือไม้สั่นเลยครับมือคำว่าและแล้วก็รู้ทันทีว่าสิบแปดและสิบเก้าขอเขียนไว้ก่อนนะเพื่อความสบายใจนะครับความโรคจิตมันมันเกิดขึ้นไงเจอและใช่ไหมรวมทั้งแปลว่าและนะครับรู้แค่นี้แสดงว่า เราเจอเลขอีกแล้วครับอีกกลุ่มนึงคือสิบห้ากับนะครับสิบห้ากับสิบแปดและสิบเก้าคือก้อนเดียวกันระหว่างเลขนี้กับก้อนนี้คำไหนบอกเส้นครับ จึงมีลักษณะมีลักษณะนั่นเองนะครับก็ดึงมาเขียนครับเขียนใหม่ตรงนี้ว่าหนึ่งห้า ขั้น หนึ่งหรือจะใช้หนึ่งห้าตรงนี้รวบไปเลยก็ได้นะแต่ครูว่าเขียนออกมาเป็นใจความจะดูได้ง่ายกว่าเป็นไงครับมี ลักษณะเป็นง่าย สิบแปด ได้เอาได้ไหมเขียนว่าต้องได้เอาเนาะต้องได้ต้องเอาเนาะอ่ะแล้วก็สิบเก้าคือครับอ่าได้อดเนาะได้เอาก็ได้อดเขียนได้เลยนะครับเขียนแล้วเข้าใจอ่าโอเคเนาะได้เอาก็ได้อดนะครับเป็นความสุขแบบ พื้นๆมากอ่าหมดจบย่อหน้าพอดีหยุดหายใจได้แป๊บหนึ่งไม่ต้องคิดไปเรื่อยๆเห็นป่ะแต่ถ้าทำแบบครั้งเดียวหมดต้องตั้งหน้าตั้งตาทำนะครับพลาดไม่ได้เลยอ้าวพอรู้สึกว่าสมองเริ่มปลอดโปร่งนะครับก็ทำต่อครับ สิบหกครับความสุขที่สอง สิบหกเป็นความสุขที่เกิดจากสิบสามแล้วก็มีเช่นเนาะยกตัวอย่างแล้วมันจะต้องไงครับจบตรงนี้อ่าระหว่างสิบหกกับสิบสามมีคำบอกเส้นไหมเป็นความสุขที่เกิดจากคำว่า เกิดจากเห็นป่ะดูเป็นไหมไม่ดูนะครับมีเป็นแต่ว่ามันมีคำว่าเกิดจากมันแรงกว่าใช่ไหมครับก็ดูอ่ะก็เขียนไว้ก่อนยังไม่ต้องคิดทั้งนั้น สิบหก ขั้นสองเกิดจาก สิบสาม เมตตาแล้วกันนะครับ อ่าจบยังอ่านต่อไปครับเช่นแม่ให้ลูกเมื่อเห็นลูกมีความสุขตัวเองก็มีความสุขหรือให้เพื่อนมนุษย์ที่เดือดร้อนเมื่อเขาพ้นทุกข์และมีความสุขขึ้นเราก็พลอยสุขไปด้วยหรือองค์กรการกุศลหรือให้วัดที่ตนศรัทธาเชื่อถือก็จะรู้สึกมีความสุข ที่ได้มีส่วนในการสร้างบุญกุศลได้ทำนุบำรุงพระศาสนาเป็นต้นไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นคนบอกตรงนี้เป็นความสุขไหมครูสิบสี่ไหมไม่นะกำลังพูดถึงความสุขอะไรครับขั้นที่สองอยู่นะตรงนี้เราไม่เอาสิบสี่อะไรมาแทรกนะอ่าอย่าไปคิดเยอะบางคนบอกเนี่ยมันมีสิบสี่นะครับแต่ต่อให้มีก็เป็นไงครับ สมมติเราเขียนสิบสี่ไปก็ไม่เสียหลายอ่ะเขียนให้ดูเลยว่าไม่กล้าเขียนความสุขใช่ไหมต่อไปมันเจอใครไหมล่ะก็ไม่เจอสุดท้ายดังนั้นความสุขขั้นนี้ขั้นนี้ขั้นไหนล่ะ ขั้นนี้ก็คือขั้นที่สองกลายเป็นอะไรครับสิบหก สิบสี่ได้ใช้ไหมล่ะก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีจริงไหมครับเขียนก็ได้บางคนบอกก็นี่ไงเจออ่ะเนี่ยเขียนให้ดูแล้วนะครับอ่ะโอเคก็เขียนได้แต่ก็ไม่ได้ใช้สิบหกจึงมีขนาดยี่สิบ สิบหกกับยี่สิบคำไหนบอกอ่ะเนี่ยว่าเจอเลขสองเลขดึงได้เลยเจอคำว่ามีลักษณะใช่ไหมครับอ่ะก็เขียนเลยครับสิบหกขั้นสองมีลักษณะยี่สิบนะครับได้ร่วมกันสุขร่วมกันโอเคจบอีกหนึ่งย่อหน้าพักหายใจได้อ้าวย่อหน้านี้ครับความสุขขั้นที่สามเลขอะไรครับความสุขขั้นที่สามเลขอะไรครับความสุขขั้นที่สามเลขสิบเจ็ดนะครับเกี่ยวข้องกับธรรมชาติของมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์สังคมต้องอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่าดังนั้นการอ่ะสิบเอ็ดนะครับรวมทั้งได้อยู่ในธรรมชาติสิบอ่ะดูตรงนี้ก่อนสิบเจ็ดกับสิบเอ็ดตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยตอนเนี้ยมีอะไรให้ดูไหมคำที่บอกเส้นมีไหมยังไม่มีนะครับยังไม่มีก็คือต้องปล่อยผ่านนะบางทีพยายามยัดเยียดเนี่ยเจอเจอสิบเจ็ดแล้วอ่ะเจอสิบเอ็ดแล้วอ่ะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอันนี้เป็นนะแต่ว่าเป็นเรื่องนี้นะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับร่วมกันหมู่เหล่าดังนั้นแต่ว่าเนี่ยเขาขึ้นใหม่แล้วจะกำลังจะสรุปนะครับสิบเอ็ดรวมทั้งได้อยู่ในธรรมชาติแวดล้อมที่เหมาะสมสมบูรณ์ปลูกพืชผักผลไม้ทำไร่ทำนาได้ผลดีจึงเป็นที่มาของความสุขขั้นที่สามแสดงว่าเจอนี้เป็นอะไรครับความสุขขั้นที่สาม สิบเจ็ดอ้าวดูสิบเจ็ดไหนดีดูสิบเจ็ดนี้กับสิบเอ็ดนี้ครับคำไหนบอกเส้นครับจึงเป็นที่มาแต่ยังไม่ต้องคิดครับเขียนไว้ก่อนครับสิบเอ็ดเอื้อเฟื้อเป็นที่มาของสิบเจ็ดขั้นที่สามอย่างเงี้ยครับไม่ต้องตื่นเต้นตกใจนะครับบางทีเจอเนี่ยให้ระวังนะบางคนพอเจอตรงเนี้ยเจอนี้ปุ๊บพยายามแค่นหาให้ได้ว่ามีอะไรไม่มีก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับสุดท้ายเขามาเอาด้านล่างตรงนี้แทนนะครับเนี่ยต้องต้องต้องทำแบบนี้นะครับคนที่ยังทำไม่ได้ในช็อตนี้บางคนหาไม่เจอนะครับแต่เชื่อว่าทำได้อ้าวต่อไปย่อหน้านี้มีไม่มีไม่มีผ่านเลยนะครับต่อให้จะมีความสุขอะไรสิบสี่แต่ก็ไม่เกี่ยวข้องเพราะเขาไม่มีเลขอื่นแล้วตอนนี้กระดาษทดทุกคนจะเป็นแบบนี้จริงไหมครับในกระดาษบ้างคำตอบอ้าวมาดูดูให้ดีนะครับทำแบบนี้เลยก็ได้ความสุขแบ่งออกเป็นแบ่งออกเป็นก็คือเส้นแตะเนาะต่อไปเกิดจากเกิดจากเป็นเส้นแทงแต่เดี๋ยวจะก่อนแทงค่อยมาดูมีลักษณะเป็นเส้นแตะนะครับเกิดจากเส้นแทงมีลักษณะเป็นเส้นแตะนะครับจึงเป็นที่มาเป็นที่มาก็เส้น แทงนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าใครแทงใครอย่างไร ต่อไปแตะปุ๊บอ่ะตามสูตรเลขตัวเดียวไว้หน้าเลขหลายตัวไว้หลังนะครับนี่ก็ตรงเรียบร้อยเอาสิบสี่เลขตัวเดียวไว้หน้าแล้วก็สิบ ห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ได้แตะรู้สึกดีดีดี สิบห้าเกิดจากสิบสอง เกิดจากถ้าใครจำกระดาษทองคำได้ต้องสลับหลังแทงหน้านะครับแต่ถ้าใครที่ สมมุติจำไม่ได้ได้ดูนะครับก็คือ เราได้สัมผัสจากตาหูจมูกก่อนจึงเกิดความสุขหรือสุขก่อนค่อยไปที่ตาหูจมูกนะครับก็มันก็ได้แต่เชื่อครูบอกว่าเจอเกิดจากจำได้นะครับก็คือเอา สิบ สองแทงสิบห้าได้แทงสุดยอด A เนาะเกิดจากสลับหลังแทงหน้านะครับ มีลักษณะก็จับแตะเลขตัวเดียวไว้หน้าเลขหลายตัวไว้ด้านหลังแล้วก็จับแตะแตะได้แตะรู้สึกดีเนี่ยอยากให้พูดอย่างเงี้ยในใจตามไปด้วยนะครับต่อไปเกิดจากสลับหลังแทงหน้าเอาสิบสามแทงสิบหกได้แทงสุดยอด A ต่อไปมีลักษณะจับแตะเอา มันมีเลขเหมือนกันอย่างเงี้ยแตะได้นะครับถ้าถ้าตัวเดียวกันอย่างเงี้ยแตะได้นะครับแตะกับ ยี่สิบได้แตะรู้สึกดีนะครับถ้าแตะต่อต่อต่อไม่เอาเนาะต่อไปเป็นที่มานะครับ สิ่งนี้เป็นที่มาต้องสลับอะไรไหมไม่ต้องนะครับก็คือ สิบเอ็ดแทง สิบเจ็ดได้แทงสุดยอด A แผนภาพย่อยเสร็จแล้วก็ไปรวมแผนภาพใหญ่อ่ะมารวมแผนภาพใหญ่นะครับดูอ่ะเอาอะไรตั้งดีพยายามฝึกให้นะครับที่ไม่เฉลยเลยคือให้เราพยายามมองบางคนเขียนไม่ได้จริงๆนะไม่ได้ว่างั้นอย่างนี้นะครับยังไงสิบสี่เป็นสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเป็นไงครับ สิบห้ามีสิบห้ามีแล้วตรงนี้อ่ะสิบสองอ่ะสิบห้า มี สิบหกมีสิบเจ็ดอ่ะเนี่ยแหละตัวใหญ่ของมันอ่ะตั้งก่อนนะครับสมมุติเราดูนะครับ คือความจริงอะครูเขียนได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสอนมาเยอะมากๆแล้วบทความนี้นะครับ แต่จะพาพวกเราทำมาแล้วว่าครูจะทำเหมือนว่าเพิ่งหัดทำไปกับพวกเรานะครับจะได้รู้สึกว่าเอ้ย คิดเหมือนกันเลยอะไรเหมือนกันเลยนะครับอ่าได้จำไว้นะแรกๆจับทางฐานมาก่อนเรายังไม่รู้ว่าจะต้องไปเขียนอะไรแทรกหรือเปล่านะครับสิบห้า สิบห้าเนอะอันนี้ สิบสองแต่สิบสองมันแทงสิบห้าทำไงดีครับอ่ะก็ไปเขียนแอบแทงไหนก็ได้ครับเอา สิบ สองแทง สิบห้าได้แทงสุดยอด A ต่อไปและสิบห้าเป็นครับสิบห้าก็ยังไปแตะกับสิบแปด สิบเก้าก็อย่างนี้ เนี่ยครับอย่าไปกลัวมัน อ่าเอาสิบ แปด สิบเก้า ได้แตะรู้สึกดี ต่อไปสิบหกเป็นครับสิบหก สิบหกถูกสิบสามแทงเอาแอบแทงไหนที่เอาแอบแทงนี้ก็ได้นะครับอย่าลืมการเขียนให้เห็นน่ะ ได้แทงสุดยอด A และสิบหกเองก็ไปแตะกับยี่สิบ D อ่าต่อไปสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดทำอะไรใครไหมเนี่ยสิบเอ็ดถูกสิบเอ็ดแทงเอาแอบแทงแถวนี้ก็ได้แทงขึ้นไปก็ได้นะครับ สิบเอ็ดอ่าสุดยอด A หมดครับแผนภาพที่มันต้องสวยนะแผนภาพก็จะแล้วแต่เอายิ่งเปียงหลังเนี่ยแผนภาพมั่วซั่วมากนะครับแต่ถ้าทำเป็นระบบจะทำได้ อ่ะโอเคหาคำตอบกันเร็วอ่ะโอเค ศูนย์หนึ่ง ต้องไล่ดูอ่ะขอไล่แปลนสุดท้ายต่อไปไม่ไล่แล้วนะครับต่อไปให้ดูเลยอ่าอ่าศูนย์หนึ่งตรงนี้ต้องแก้เลขเนาะครูขออภัยนะครับไม่ได้แก้ก็แก้เป็นสิบเอ็ดเนาะอ่ะสิบเอ็ดเป็นไงสิบเอ็ดตอบเลยครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดตอบเลยเอ่ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดตอบสิบอะไรครับสิบเอ็ดตอบ ตอบเลยครับสิบเอ็ดตอบ สิบเจ็ดแบบ A นะครับก็ สิบเจ็ด A อ่ะขอแก้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับเป็นสิบสามเนี่ยนะอ่ะ อันนี้ก็เป็นยี่สิบนะครับอ่ะต่อไปสิบสองครับสิบสองตอบอะไรสิบสองตอบสิบห้า A สิบสามครับสิบสามตอบสิบหกแบบ A สิบสี่ครับสิบสี่กี่คำตอบเอ่ย หนึ่ง สอง สามเข้าไปสามเส้นนะครับก็เป็นสิบห้า D สิบหก D แล้วก็สิบเจ็ด D ต่อไปสิบห้าครับสิบห้า ไปที่สิบแปดกับสิบเก้าแบบ D นะครับ แล้วก็สิบหกครับ สิบหกตอบยี่สิบ D นะครับ สิบเจ็ดครับทำอะไรใครไหมเนี่ยอันนี้เขาแตะมานี่ก็แทงไปไม่ทำอะไรใครเลยก็ตอบ เก้าเก้า เอช นะครับ ต่อไปสิบแปดครับทำอะไรใครไหมสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไม่ทำอะไรใครเลยเนาะก็ตอบ เก้าเก้า เอช นะครับเห็นป่ะบางทีก็ตอบ เก้าเก้า เอช เยอะก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับถ้าเราทำมาถูกแล้วจะตอบอะไรก็ตอบแบบนั้นนะครับปีนี้คำตอบค่อนข้างน้อยนะครับก็ได้คำตอบตามนี้ครับ เป็นยังไงครับ ได้อะไรจากบทความนี้ป่ะทุกบทความมันจะต้องได้สิ่งที่เราต้องจดจำไปใช้เป็นมุมมองนะครับเป็นทริคต่างๆอันนี้ก็ได้รู้แล้วว่าการที่เขาบอกภาพรวมว่าคือเรื่องนี้ดังต่อไปนี้แล้วก็ไล่มาข้อหนึ่ง สอง สาม สี่แสดงว่าอันนี้เป็นส่วนประกอบของอ่าเลขด้านบนอย่างเงี้ยจะเจอนะครับเดี๋ยวจะเจอไปเรื่อยก็จะจำนะครับแล้วก็ เห็นเลยว่าย่อหน้าแต่ละย่อหน้าอันนี้มันจะไม่รวบรัดเหมือนกับสองเรื่องที่แล้วนะครับมันจะมีรายละเอียดก็เก็บไปให้ครบเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มได้เห็นแล้วว่าบางครั้ง เก้าสิบเก้า เอช ก็อาจจะมีเยอะฉะนั้นถ้าเราคิดถูกจะตอบ เก้าสิบเก้า เอช สักหกอันก็ไม่มีปัญหานะครับฉะนั้นให้มั่นใจถ้าคิดว่าเราคิดถูกแล้วตอบอะไรก็จะถูกนะครับฉะนั้นก็ต้องฝึกอย่างเดียวก็ฝึกกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะเจอกันใน อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย